คือเพชรรัตนะนะครับเพชรดีน้ำเงินเพชรสุวรรณนะครับมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ กรรมการธงชัยทองเสวกนะครับให้คะแนนสามท่านพงษ์พัฒน์ว่องไว ธีรวุฒิศรีละครและปรวัตรแขกสินธรครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับ มาในรุ่นนี้นะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นี่ต้องยกให้อีกคนหนึ่งก็คือทองเพชรดีนะแล้วก็โอเล่ฮิปปี้อย่างนี้คมพยัคฆ์เสมอน้อยต่อบุญเลิศผลหลวงลูกเสด็จแม่พุงทองรัตนศักดิ์อรชุนน้อยฉัตรชัย แล้วก็มีทั้งพานเพชรเมืองสุรินทร์เฉลิมเจริญศักดิ์เกียรตินครชนมัจจุราชลูกเขาตะเกียบแล้วก็รักน้อยเจริญเมือง
โอ้โห นี่ครับ big name ทั้งนั้นครับมา weight ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ สิบห้า นะครับคู่นี้ ฝ่ายแดงเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับดูประวัติก่อนครับ นายเทิดพงศ์มูลเพนนะครับยี่สิบปีจากอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นักชกในดวงใจก็คุณหนุ่ยครับคุณหนุ่ยวารุณีสอเพลินจิตนะครับอดีตยอดมวยเลยครับเจ้าของแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ราชดำเนินครับ เจ็ดสิบครั้งชนะห้าสิบห้าแพ้สิบสองแล้วก็เสมอสามครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นายสลาวุธอินหนองทะนะครับดาวดังของสุราษฎร์ธานียี่สิบหกปี หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณศิลป์สอพันนรังสีนะครับแล้วก็มีคุณหนึ่งชัยวัฒน์แล้วก็มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอพันนรังสีนะครับนักชกในดวงใจพี่ร้องครับพี่ร้องปาลาแซบเวอร์ซ้ายอันตพานครับนี่ซุปตาซุปตาครับวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจ็ดสิบครั้งชนะหกสิบแล้วก็แพ้สิบครั้งครับ
ครับมวยคู่นี้ถือว่าถูกคู่เลยนะครับไฟก่อนนั้นโอ้โหเบียดสู้กันอย่างสนุกนะครับแต่เป็นทางเพชรสุวรรณนะครับที่เฉือนเอาชนะคะแนนไปมาเจอกันในครั้งนี้นะครับก็เชื่อว่าเกมการชกก็น่าจะเบียดกันสนุกไม่แพ้ไฟที่ผ่านมาแน่ครับ
เออฝ่ายแดงเพชรรัตนะนะรูปร่างโครงสร้างดีเหลือเกินนะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่น้ำเงินเพชรสุวรรณนะครับ สั้นกว่าเตี้ยกว่านิดนึงไม่เยอะอ้าวดูดีเลยนะครับนี่แหละครับทูฟยูนะครับมวยมันวันศุกร์ ก็ประธานบริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับเสนาคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องคู่มวยต่างๆเนี่ยณัฐเดชนะครับหรือว่าเสียโบ๊ทวชิระรัตนวงศ์นะครับนี่ในเรื่องของคู่มวยต่างๆนี่แฟนมวยชอบแบบไหนอย่างไรเนี่ยแจ้งมาแจ้งมานะแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์ครับเอามาดูปลายยกและเอาถีบถีบไปทีหนึ่งไฟแดงนะครับเพชรรัตนะน้ำเงินเพชรสุวรรณ มา เมื่อสักครู่นี้ยังพลิกไปพลิกมาตลอดเลยนะครับที่ผ่านมานะคู่ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหยังแซบไปแซบมาอ้าวหมดยกที่หนึ่ง
ทางนี้ สามหมื่น บาทเลยครับ และถ้าเกิดแผลแตกก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ ห้าร้อย บาทด้วยกันต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมโดยท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนและ True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อในยกที่สองนะครับคู่มวยล้างตานะครับเพชรรัตนะกับเพชรสุวรรณนะครับไฟก่อนนั้นสนุกนะครับเพชรสุวรรณนี่ประเภทหลักเหลี่ยมเชิงนะครับฝีมือมวยเตะต่อยแรงนะครับเพชรรัตนะนี่นอกได้ในดีนะครับพยายามขยับเข้าหารูปร่างนั้นได้เปรียบด้วยครับ
นี่แหละครับในเรื่องของมวยนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชแล้วก็ประธานบริษัทพิบีก็เสี่ยเนานะครับแล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชีระรัตนวงศ์หรือเสี่ยแบนนะครับนี่นะครับในเรื่องคู่มวยต่างๆนี่ออกมาแต่ละหนูแต่ละนัดนี่ดูดีตลอดเลยทีเดียวเอาคู่นี้นะครับไฟแดงเพชรรัตนะน้ำเงินเพชรสุวรรณ เอาซ้ายไปนี่แหละครับแล้วก็ต้องขอบคุณดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับเอาขวาไปขวาโตมันต้องอย่างนั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ ว่า น้ำเงินเสียเปรียบรูปร่างเล็กน้อยครับ นี่ครับ เพชรสุวรรณครับ เคยชนะมานะครับเพชรสุวรรณน้ำเงินเคยพลิกชนะมาเดี๋ยวดูครับไฟนี้จะเหมือนเดิมหรือว่าจะเป็นหนังม้วนใหม่ครับ ดูครับโอ้ย หนักแรงตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ
เริ่มจะขยับเข้าหาเหมือนกันนะครับเพชรสุวรรณเล็กกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่แข้งขวาหมัดขวานั้นหมัดนี่ต่อยได้คมเลยนะครับมาดูว่าเพชรรัตนะก็รูปร่างดีนะครับมีลูกถีบนำไปก่อนแต่ว่าประมาทไม่ได้นะครับเพชรสุวรรณนี้มีแข้งขวานี่นะครับคอยสกัดเอาไว้ ดูนะครับเตะขวาต่อยขวา แล้วก็มาชกในเกมตั้งรับอีกแล้วนะครับ
เอาน้ำเงินนะเพชรสุวรรณเอาขวาไปขยับไม่ไม่ได้ แม่เมื่อกี้เดินเข้ามานี่เห็นมีแน่เสยนะครับทายาทของกงเสยนี่มาดูมวยที่นี่ตลอดแล้วก็ระดำเนินหรือว่าที่นี่หรือว่าทุกที่นะครับมีแน่สิทธิ์เสยนี่โหไม่ต้องห่วงแฟนมวยนี่เป็นขาประจำทั่วๆไปว่างั้นเถอะเอา มาดูคู่นี้นะครับฝ่ายแดงเพชรรัตนะน้ำเงินเพชรสุวรรณ เอาขยับมาเรื่อยขยับมา เพชรรัตนะนะครับแม่ย่องย่องย่องปลายยกแล้วอีกนิดนึงปลายยกที่สองแล้วนะครับอ้าว เพชรสุวรรณอ้าวเตะมาจับปังมาไม่ถึง ดีนะไม่ชิงดำถ้าดูลูกนี้ถ้าทิ้งชิงดำหมดเป็นเรื่องเป็นเรื่องกรรมการเข้ามาบอกให้ชกให้ชกให้ชก อ้าวอีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้จะหมดยกหมดยกที่สองครับ
จำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ น้ำมันเครื่อง พี ที ที Dynamic น้ำมันตรากุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อยอาการคันผลิตจากประเทศสิงคโปร์พร้อมด้วยบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกนี้นะครับดูว่าเพชรรัตนะเองพยายามจะเบียดจะปล้ำในนะครับเพชรสุวรรณนี่วงในมีไล่แขนกดแขนเอาไว้นะครับทำให้เพชรรัตนะก็ตีไม่ได้วงนอกก็มีแข้งขวาแล้วก็หมัดดูจังหวะการขวางนะครับโอ้โหเพชรรัตนะโดนบิดนิดเดียวนี่ลงกิ้งไปเลยครับ
โอ้โหแสดงว่าข้อของเพชรสุวรรณนี่แข็งมากเลยอ่ะเออตัวสั้นกว่าแต่ว่าข้อดีเอาเพชรรัตนะขยับมาขยับมา นี่เลยครับแหมใครๆก็อยากรู้ทั้งเมืองนี่นี่เอาขวาไป นี่เลยครับเสียโบ๊ทออกคู่มวยมาแฟนชื่นชอบตลอดแม้กระทั่งอุทัยทัพอาสานี่ชูชีพตรีโภคาอารุณนี่อยู่ในสายของเพชรยินดีเหมือนกันไม่ต้องห่วงอ้าวเดี๋ยวมีโอกาสได้จัดมวยอีกอ้าวอ้าวขยับไปเรื่อยนะครับไฟแดงเพชรรัตนะน้ำเงินเพชรสุวรรณเออต่อยแล้วไม่ต้องมีเฮดิเฮดิอ้าวอ้าวย่องมาย่องมาย่องมา
อือหืออ่านี่ครับ โอ้ย <laughs> เตะเอียงเลยครับโอ้โหเพชรสุวรรณอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับทรงมวยสวยแดงเพชรรัตนะนี่มาเตะแล้วพับโอ้โหโดนคืนเหมือนกันครับคนละแข้ง
โอ้โหเรียกว่าจังหวะเกี่ยวแล้วโต้คืนด้วยแข้งขวานั้นแน่นๆสองดอกติดต่อกันเลยนะครับเพชรสุวรรณอยู่ที่ว่าเพชรรัตนะแล้วนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำดูจังหวะการล็อกนะครับของเพชรสุวรรณนี่โอ้โหแข็งแรงครับเล็กกว่าก็จริงนะครับหลักเหลี่ยมนี่ดูว่าได้เปรียบด้วยครับ
แม่แกเป็นเล็กโอ้โหลงดานอีกแล้วนี่เตะล้วนๆขวาล้วนๆนี่อ้าว ปินขวาแน่นอนนะครับอ้าวแทงอ้าวเฮ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้โห ทำร้ายตัวเองนะครับ
นี่ครับอ่าขยับขยับเดี๋ยวดู
อ้าว ขยับ ขยับมาขยับมา เพชรรัตนะนะครับน้ำเงินเพชรสุวรรณเอ้าขวาโอ้ใช้เอาโตไปลากมาเอ้าลงดานมา ไหนขยงขยงตีไหมอ่ะไม่ตีกรรมการแกะแยก
อือหือนี่ครับ อ่าเดี๋ยวต้องดูครับตอนนี้ไม่รับแล้วครับไฟแดง นี่ครับเดินเปิดเกมไปก่อนครับชิงออกขวาบ้างอือหือสลับมาด้วยกำปั้นครับ เพชรสุวรรณ มานี่ทีมมุมน้ำเงินครับคุณหนึ่งชัยวัฒน์ผู้สนับสนุนฝ่ายน้ำเงินครับมาดู โอ้โหเดี๋ยวดูนะนายจับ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  ตีส่งท้ายไปทีนึงครับเพชรสุวรรณหมดยกที่สามพักกันแป๊บเดียวครับ พัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์รวมถึงท่านในห้างวินัยวีระพุชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่สี่เพชรรัตนะนี่ออกมาเดินเร็วถึงตัวตลอดเลยนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในดูว่าเพชรสุวรรณอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับไม่ปะทะด้วยตรงๆนะครับคอยตั้งกำแพงเอาไว้มีแข้งขวาหมัดขวาโอ้โหจิ้มลำตัววงไหนดูล็อกเอาไว้ปิดล้มกิ้งลงไปอีกครับโอ้โหหลักเหลี่ยมเชิงนี่ถือว่าวันนี้นี่โชว์เลยนะครับเพชรสุวรรณ
เอาน้ำเงินเพชรสุวรรณเพชรตนะแดง ยังสรุปไม่ได้เพราะว่าต้องลุ้นกันห้ายกเอ้า เล่นเล่นเล่นทั้งร้อยเอาไหนแล้วไหนแล้วเพชรรัตนะขวางไปเพชรสุวรรณโต้มาแหมกรรมการแกะแยกก่อนนะครับ ใหญ่กว่ายาวเอาเดินอีกไม่เดินไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนแข้งเอาเพชรสุวรรณเอาอีกแล้วเอาแม่แกไวแทะโอ้โหแกตั้งกำแพงไว้เลยอ่ะโอ้ แม่ทำท่าจะตีได้ก็ตีไม่ได้
อ่ะว่ากันใหม่กลางเวทีครับต้องลงทุนไปก่อนครับแดง นี่ครับแหมก่อนจะถึงตัวอืออ่ะเริ่มจับได้จับได้เสียบเสียบเข้าไปตีเข้าไปโอ้โหแต่ว่าแม่โตเหมือนกันครับเพชรสุวรรณอ่ะคุณจิ้นเจเจเพิ่มรางวัลมานะครับเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับ สองหมื่น บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทครับเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดครับขอบคุณคุณจิ้นเจเจครับโอ้ยดูมาตอนนี้น่ะหาตัวเริ่มจะเจอแล้วจับได้แล้ว <laughs> มันตีไม่ได้ครับพี่อาลี
โอ้โหเพชรสุวรรณนี่ไฟนี้ถือว่าชกละเอียดเหลือเกินนะครับแข้งขวาหมัดขวาเข้าไหนก็มีตั้งกำแพงหน้าแล้วก็แทงสู้ดูนะครับทำให้เพชรรัตนะพยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าแล้วครับแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับ
แม่มวยไทยนี่ทั้งแก้ทั้งกันนี่แหละครับเพชรสุวรรณสั้นกว่าต่อยอาวุธเยอะนะอาวุธเยอะ ฝ่ายแดงเพชรเพชรรัตนะนะครับโอแก พอจะตีจะตีแกก็ตีไม่ได้เพราะว่าโดนคาอีกแล้ว อ้าวลุยอีก ยังไม่หมดยก อ้าวต้องลุยอย่างเดียว แม่เพชรรัตนะแกเข้าก็จริงนะครับเพชรสุวรรณนี่โอ้ แกเอาตะแคงข้างแล้วก็กันได้ด้วยนะครับ อ้าวยิ่งโมโหยิ่งอ้าวลุยยังไงไงก็ต้องต้องลุยตลอดนะ อ้าว แม่เตะอ้าว ดูดิแกเข้าหลังเลยเข้าข้างเลยนะครับ แกล็อกเลยอ่ะ น้ำเงินวันนี้มากับพระเอกเลยเพชรสุวรรณนะครับหมดยกที่สี่
หนึ่งธรณีเพชรยินดีครับยอดมวยไทยแล้วก็ยอดแชมป์โลกนะครับสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี อุ้ยมามาอาชีพหลายแสนครับอาชีพหลายแสนนี่ครับมาโอ้ยแต่ว่าดูมานิ่งมากครับน้ำเงินโอ้โหไม่มีตกใจเลยครับ
ต้องมีหมัดมีศอกเข้ามาเสริมแล้วนะครับเพชรรัตนะเบียดอย่างเดียวทีมงานนี้บอกต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแทบจะวิ่งเข้าใส่เลยนะครับดูว่าเพชรสุวรรณมีลูกถีบนะครับอาวุธมวยก็จุกจิก ดึงนิดเดียวนะครับออกซ้ายออกขวาแล้วก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับเผาเวลาไปก่อนครับ
แม่ เตี้ยนะครับเพชรสุวรรณแต่ฉลาดจริงๆอยู่ไทยทัพอาสาดูและชมเลยอ่ะ แม้กระทั่งป่าเปียกตอนนี้นะครับเปิดโอเชียนคาบาน่าอยู่ที่งามวงวานนี่แกก็ฝากทางเพชรดีๆมาด้วยนะครับ ป่าเปียกของเรานี่ตอนก่อนนี่ก็ มวยไปต่อยที่นั่นบ่อยที่ปอรัชดานะครับอ่ะมาดูคู่นี้นะครับฝ่ายแดงเพชรรัตนะเหนื่อยนะครับแต่ไม่หมดแรงนะเออเพชรสุวรรณนี่ฉลาดดูดิพอเข้าข้างเข้านู่นเข้านี่แกนี่แหละครับไอ้ความฉลาดของตัวเองเนี่ยเอาตัวรอดได้เอาตัวรอดได้ตลอดเลยนะครับ
อือหืออ่ะเดี๋ยวต้องดูครับมา ฝ่ายน้ำเงินแล้วครับเคยชนะมาครับคราวที่แล้วอือหือดู อ่า พลิกชนะครับอ่าแต่ว่าไฟนี้อือหือต้นต้นนี่เป็นรองนิดหน่อยครับแล้วก็โอ้โหค่อยๆแซงแซงแซงครับอ่าตอนนี้นำไปเยอะเลยครับฝ่ายน้ำเงิน มาอยู่ที่เพชรรัตนะแล้วครับโอ้โหดูว่าแกเห็นหมดเลยครับพี่อาลี
เพชรรัตนะเองก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่แล้วนะครับทั้งหมัดทั้งศอกแต่ว่ามันเข้าไม่ถึงตัวแล้วครับทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับเบียดเข้าไปนี่ก็โดนเพชรสุวรรณนี่จะล็อกเอาไว้ก่อนดูนะครับจังหวะการค้ำพยายามฮึดเต็มที่แข้ง นี่นะครับดูครับพอถึงตัวนี่ล็อกเอาไว้เลยนะครับ
แม่ มองดูแล้วนี่เสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็มองดูแล้วว่าน้ำเงินเนี่ยงวดต่อไปจะวางคู่ไหนแบบไหนอย่างไร อย่าพลิกนะอย่าพลิกนะแกรัดไปก่อนรัดไปก่อนนะครับแล้วก็ตัวที่เสียเปรียบเอา งวดหน้าจะต่อยกับใครนี่คือสมองนี่คอยเล็งคือคิดไว้หมดเลยนะครับว่าจะต่อยแบบไหนอย่างไรกับใครเนี่ยแล้วก็รูปร่างยังไงนะครับที่จะเจอกันเหมาะสมน้ำหนักอย่างนี้เลยครับน้ำเงินมาวันนี้พระเอกจริงๆเพชรสุวรรณนะครับโอ้ เพชรรัตนะนี่เข้าไม่ติดเข้าไม่ได้เลยทีเดียว อ้าว นี่เลยครับ ซี พี เจริญพ่อกับโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่านะอย่าอย่านะเอาหัวเตะเอาขวาไป แม่กำลังก็ไม่ตกนะครับฝ่ายแดงเพชรรัตนะแต่ว่าเชิงน้ำเงินเพชรสุวรรณนะครับ แม่ไวแล้วเร็ว นี่ดูดิ footwork ก็ออกไปเรื่อย นี่การ์ดไม่ตกด้วยนะครับ หมดยกสุดท้าย รอสักครู่นะครับ แม่วันนี้ มองแล้วพระเอกจริงๆเลยนะครับ ทางเพชรสุวรรณ รอกรรมการดูคะแนนก่อนนะครับ กรรมการดูคะแนนเรียบร้อยแล้วก็ คงไม่มีปัญหานะครับ ตามภาพตามเห็นน้ำเงินนะครับ เพชรสุวรรณนะครับมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ชนะคะแนนเพชรรัตนะนะครับเพชรอินเดียอะคาเดมี่